นายวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันเผยแพร่ข้อความในหัวข้อคำถามที่ประชาชนไทยต้องการคำตอบอย่างตรงไปตรงมาที่สุดก็คือโดยมีเนื้อหาระบุว่านายกแพทองธารและรองนายกภูมิธรรมต้องตอบมาตรงๆให้ได้ว่าทำไมรัฐบาลจึงไม่กล้ายกเลิก MOU44 หากยกเลิกไทยจะเสียหายอะไรบ้างจะเสียหายอย่างมากจริงๆหรือและหากไม่ยกเลิกไทยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างที่สำคัญประโยชน์จะตกแก่ใครระหว่างผู้มีอำนาจในรัฐบาลหรือประชาชนกันแน่รัฐบาลแพทองธารต้องตอบคำถามนี้และต้องให้เหตุผลอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาที่สุดว่าทำไมจึงไม่กล้ายกเลิก MOU44 ประเทศไทยจะเสียหายเสียผลประโยชน์หรือว่าพรรคและพวกของรัฐบาลต่างหากที่จะเสียหายเสียผลประโยชน์สรุปก็คือรัฐบาลต้องตอบมาให้ตรงประเด็นอย่าแถไปแถมาซื้อเวลาให้กับตนเองต้องให้เหตุผลและอธิบายออกมาให้ชัดเจนว่าทำไมจึงต้องเก็บ MOU44 เอาไว้เก็บเอาไว้เพื่อประโยชน์ของผู้มีอำนาจในรัฐบาลหรือเก็บเอาไว้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนไทยรัฐบาลต้องตอบประชาชนอย่างตรงไปตรงมาอย่าปกปิดซ่อนเร้นเพื่อเอื้อประโยชน์โดยมิชอบให้กับกลุ่มใดหรือผู้ใดบางคนการบอกว่าไทยไม่เคยยกเลิก MOU44 จึงไม่ใช่คำตอบที่ชอบด้วยเหตุผลและไม่ได้แสดงความจริงใจเนื่องจากรัฐบาลไม่ได้บอกประชาชนไทยว่ามีเหตุผลอะไรจึงจำเป็นต้องเก็บ MOU44 เอาไว้และที่สำคัญทำไมรัฐบาลแพทองธารจึงไม่กล้าบอกกับประชาชนไทยอย่างตรงไปตรงมาว่าสมัยรัฐบาลไทยรักไทยซึ่งมีนายทักษิณชินวัตรบิดาของนายกแพทองธารในปัจจุบันนั้นเป็นฝ่ายที่ไปเจรจาตกลงกับรัฐบาลกัมพูชาเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2544 ทำให้ MOU44 เกิดขึ้นมาโดยให้นายสุรเกียรติเสถียรไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยในขณะนั้นเป็นผู้ลงนามใน MOU44 กับนายสกอานรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาและที่สำคัญที่สุดก็คือนายทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยในขณะนั้นได้ไปลงนามในแถลงการร่วมหรือ JCCC กับนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาด้วยในวันที่ 18 มิถุนายน 2544 โดย JCCC นี่แหละคือตัวสำคัญที่อาจทำให้ไทยต้องเสียอธิปไตยทางทะเลในพื้นที่หลายทวีปอ้างสิทธิทับซ้อนและอาจจะต้องเสียผลประโยชน์ทางทรัพยากรทางทะเลอย่างมหาศาลให้กับกลุ่มที่จ้องจะทุจริตหาผลประโยชน์เข้าตัวเองและพวกพ้องที่พูดมาทั้งหมดนี้มีตรงไหนหรือส่วนใดที่รัฐบาลแพทองธารกล้าปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงหากไม่เป็นความจริงก็ให้รัฐบาลรีบตอบหรือชี้แจงประชาชนอย่างตรงไปตรงมาทันทีว่าที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยหรือกล่าวหามานั้นจริงส่วนใดหรือไม่จริงส่วนใดและหากรัฐบาลจะปฏิเสธว่าที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยหรือกล่าวหามานั้นไม่เป็นความจริงก็ให้นำข้อเท็จจริงหรือพร้อมพยานหลักฐานมาหักล้างให้ได้ทำให้ประชาชนไทยเข้าใจว่าหรือเชื่อว่ารัฐบาลแพทองธารกำลังปกปิดซ่อนเร้นความจริงเกี่ยวกับผลประโยชน์โดยไม่ชอบในพื้นที่หลายทวีปอ้างสิทธิทับซ้อนในอ่าวไทยซึ่งอาจทำให้รัฐและประชาชนไทยได้รับความเสียหายเข้าข่ายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ได้